ผลการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น 2025 รอบชิงชนะเลิศ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลนุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือ 57 ของโลก ชนะเฟิร์นหยางเจ้อกับหวงตงปิง คู่มือ 1 ของโลกจากจีน 2-1 เกม 21-13 19-21 21-18 บาสกับเฟรมคว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่นเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 1000 รายการแรก ซึ่งเป็นแชมป์ที่ 3 ของทั้งคู่ ได้รับเงินรางวัล 107,300 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,755,000 บาท ส่วนรองแชมป์เฟิงหยันเจ้อกับหงตงปิง ได้รับเงินรางวัล 50,750 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,776,000 บาท ส่วนประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยอง มือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะหวังจื้อยี่มือสองของโลกจากจีน 2-0 เกม 21-17 21-7 ประเภทชายเดี่ยว ฉือยู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีน ชนะอันเดสออนทอนเซนมือสองของโลกจากเดนมาร์ก 2-0 เกม 21-8 21-15 ประเภทหญิงคู่ ยูกิฟุกุชิมะกับมายุมัตสึโมโตะคู่มือ 93 ของโลกจากญี่ปุ่น ชนะเจอี้ฟานกับจางชูเสียนคู่มือ 129 ของโลกจากจีน 2-1 เกม 17-21 21-15 21-15 ประเภทชายคู่ คิมวอนโฮกับโซซึงแจคู่จากเกาหลีใต้ ชนะเฉินป๋อหยางกับหลิวยี่คู่มือ 18 ของโลกจากจีน 2-1 เกม 19-21 21-12 21-12